ปราสาทตาเมียนโตรด ปราสาทตาเมียนโตรดตั้งอยู่ในช่องเขาตาเหมียน เทือกเขาพนมดงรัก ในเขตบ้านหนองคันนาสามัคคี หมู่แปด ตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ เป็นปราสาทหลังหนึ่งในอุทยานประวัติศาสตร์กลุ่มปราสาทตาเมียน
สร้าง
ขึ้นมาด้วยหิน ประกอบด้วยปราสาทหินสามหลัง เรียงลำดับจากขนาดใหญ่ไปหาขนาดเล็ก คือปราสาทตาเมียนตรม ปราสาทตราเมียนโตด ปราสาทตราเมียน ปราสาทตาเมียนโตดอยู่ห่างจากปราสาทตราเมือนทมไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร และอยู่ห่างจากปราสาทตราเหมือนไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ สามร้อยเก้าสิบ เมตร ก่อด้วยศิลาแลง มีกำแพงล้อมรอบและมีสระน้ำขนาดเล็กอยู่ทางทิศเหนือหนึ่งสระ เชื่อกันว่าปราสาทสถานรักษาพยาบาลของชุมชน
หรือ
หรือตามรายทางที่เป็นเส้นทางคมนาคม นิยมสร้างในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด บริเวณช่องตาควาย ในเขตบ้านไทยนิยมพัฒนาหมู่ที่สิบเจ็ด ตำบลบักไทย อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์
จัง
เป็นปราสาทหินศิลาแลง ตั้งทางด้านทิศตะวันออกของปราสาทตราเมือนตม ห่างไปประมาณ สิบสอง กิโลเมตร ปราสาทตาควายตั้งอยู่บนสันเขาห่างจากผา ห่างจากหน้าผาสูงประมาณ สิบ เมตร ของเทือกเขาพนมดงรัก และปราสาทตั้งหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ผังของปราสาทเป็นรูปกากบาท ส่วนฐานต่ำ ส่วนล่างสุดก่อด้วยศิลาแลง
ส่วนบนก่อด้วยศิลาทราย
ทั้งหมด หลังหลังคาห้องคฤหะก่อเป็นทรงพุ่มยอดปรางลดกันกันขึ้นไปห้าชั้น
ซ่อน
ส่วนหลังคามุขก่อเป็นรูปประจรดหน้าบันไดทั้งสี่ด้าน ภายในห้องมีประติมากรรมลักษณะคล้ายสวาย นักโบราณคดีกำหนดอายุจากทรงจากรูปทรงของตัวปราสาทว่าปราสาทนี้น่าจะสร้างในช่วงปลายสมัยนครวัดตอนต้นสมัยบายม
ต่อ
ระหว่างราชการพระเจ้าสุริวรมันที่สองถึงพระเจ้าชัยวรมัน ปราสาทตาควายตั้งอยู่บนพื้นที่ค่อนข้างห่างไกล ต้องเดินเท้าเป็นระยะ สามถึงสี่ กิโลเมตร ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังและรับชมนะคะ